นิดเดียวเอง
ขอบคุณมากนะครับที่มา
ครับผม จริงๆแล้ว
เฮ้ยขอบขอบคุณมากเหมือนกันที่มาขอบคุณมากเหมือนกันที่มา
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งดังขอมาอยากฟังเพลงหนึ่งเดียวของปอน
แต่ว่า โอ้ย กล้าไหมล่ะ
โอ้โห
เอาปะล่ะ
โอ้โหได้ได้หมดแล้วฮะโอ้โหผมก็
ไหนๆเราก็เปิดเป็นมินิคอนเสิร์ตแล้วเนาะ
ผมก็ไม่อยากเถียงเจ้าของวันเกิดเท่าไหร่
ยังไงนะ
อ๋อไม่ต้องเถียงผมเถียงคนนี้เลย
แล้วคุณอยากร้องเพลงอะไรไหมเดี๋ยวผมร้องเพื่อนเลยอ่ะ
แล้วคุณอยากร้องเพลงอะไรไหม
หนึ่งเดียวเนี่ยแหละได้แล้ว
โอ้โหหนึ่งเดียวเหรอ
โอ้โห ตื่นเต้นอีกแล้วตอนนี้
โอ้โหเห็นคอร์ดก็อืม
ไหนลองดูเนื้อหน่อย
เนื้อมันจาง
โลกของฉัน ที่มองบนฟ้าก็ไม่เห็นเธอ ขอบฟ้า ที่ไกลเหลือเกินจากฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
โอเค สูงเพียงใดก็ไม่เทียมที่ ร้องถูกคีย์ป่าว
มาตรงไหนแล้วนะถึงไหนแล้วนะครับ จนพื้นดินที่เธอยื
โอเค
น แต่วันนี้เธอเดินเธอเธอได้เห็นเธอ
จากฝัน
ที่ไม่คิดไม่คาดหวัง
โอ้ย
หนึ่งครั้งชีวิตได้มีเธอเป็นใจ
รู้เลยฟังเพลงเพื่อนบ่อย
อะไรนะ
รู้เลยฟังเพลงเพื่อนบ่อย
ขอหน่อยเดี๋ยวเกาะด้วย
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
แค่คิดตั้งคำถามว่าฉันนั้นมีชีวิตเพื่อใคร ไม่เคยฟังได้ไงซีรีส์คุณ เมื่อพบเธอสุดท้ายก็ได้เข้าใจเข้าใจ ยอมตายได้เพื่อเธอ หนึ่งชีวิตของฉันมีค่าแค่ไหน หนึ่งหัวใจที่ฉันให้เธอไปก็คือคำตอบนั้น หนึ่งเดียวที่เธอให้ไว้
หมดเลยหัวใจ
หัวใจ ก็แค่เธอยัง
เอา
นี่ไงเขาจะได้รู้ว่า
ขอขอประโยคขอประโยคสุดท้ายนะขอประโยคสุดท้าย
อ่าอ่า
เพราะชีวิตของฉัน จะมีไว้เพื่อเธอ หนึ่งเดียว
สี่เสียงประสานเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า
เกาะไม่ทัน
สดเลยสดของจริงอ่ะไม่เตรียมกันก่อนเลย
ไม่เตรียมกันเลย
ไม่เตรียมไม่เตรียมไม่เตรียม แต่ว่า งั้นผมขอ
งั้นผมขอ
คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวไหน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 มันจะ
ผมขอ ผมขออีกหนึ่งเพลงหนึ่งเพลง หนึ่งเพลงใช่ไหม หนึ่งเพลง งาน เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบจะเดี๋ยวจะรีบวิ่งงานนะผมแต่หนึ่งเพลงหนึ่งเพลงไหนๆก็มาแล้ว
หนึ่งเพลงโอเค
โอเคโอเคพูดอะไรนะขอขอความในใจหน่อย
เออรีบมา
เอางี้แล้วกัน
เพลงอะไรครับ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอร้องให้ทุกคนแล้วกันเป็นเพลงภาษาอังกฤษเชื่อว่าเพลงนี้น่าจะให้กำลังใจทุกคนและเอาเป็นเพลงในความรู้สึกผมณตอนนี้
โอเค
ครับ อย่าว่าผมเลยครับพี่แจ็ค
How can my day be bad when I'm with you? You're the only one who makes me laugh. So how can my day be bad? It's a day for you. Lately, life's so boring. I've been watching Netflix all day long. I thought there would be no things left to watch, so I let myself out. When I went to the park, you had a glance, face to face, we just smile, we already know I will be together.
ลองด้วยกันหน่อยนะ
How could my day be bad when I'm with you? You're the only one who makes me laugh. So how can my day be bad? It's a day for you. You.
ขอบคุณ ในที่สุดฉันก็ได้ไมค์
เอาจริงๆทนมาสองเพลงโคตรได้เลยมัน shot feel มากเลย หยอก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 
เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ดีใจใช่ไหมที่ดังมาเพื่อนมาเพื่อนมาหา
ดีใจครับ
โอ้ แต่ด้วยวันนี้
มันมันมันติดกีตาร์นิดนึงอ่ะ
มันเกี่ยวมันเกี่ยวแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีเอ่อธุระน้องต้องมีธุระยังไงก็ฝากซีรีส์น้องด้วยนะคะวาระซ่อนเร้นด้วยนะจ๊ะ
ขอโทษ
อี พี หนึ่งนะจ๊ะ ส่งใจไปให้เจ้าพี่ด้วยนะจ๊ะเจ้าพี่ตอนนี้ก็คืออยู่ในโรงพยาบาลนะจ๊ะ อ่ะต้องไปแล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องดังค่ะ บายที่รัก หล่อไหม มัดสี่เลย มัดสี่เลยนะจ๊ะเอาเป็นว่าวันนี้ไหนๆเพื่อนๆก็อยู่เราก็อยู่พี่มีของขวัญจากแฟนๆมามอบให้เป็นวิดีโอหนึ่งคลิปอยากจะให้ดูด้วยกันไปดูพร้อมกันเอาเป็นว่าดิฉันดึงเวลาอย่างเต็มที่แล้วและนี่คือคลิปวิดีโอเชิญพี่ดังเออขอโทษเชิญพี่ภูวินตรงกลาง เชิญครับอ่ะลงไปดูกันข้างล่างค่ะ เชิญครับเชิญครับ อ่ะขอเก้าอี้ให้เพื่อนๆมาเอามานั่งกันตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะ